นอนไม่หลับถ้าติดต่อกันนานนะฮะประมาณ 30 วันนี้ถือว่าเป็นโรคได้นะครับ ความเครียดเนี่ยทำให้นำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บได้มากมาย และ 9 โรคนี้เป็นตัวอย่างว่าเครียดแล้วมันเป็น 9 โรคนี้ได้ครับ โรคที่ 1 ความดันโลหิตสูง คนที่มีความเครียดมากๆเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นภาวะความดันโลหิตสูงได้มากกว่าคนทั่วไป 2 เท่าเลยนะครับ โรคที่ 2 ครับ โรคหัวใจ เพราะคนเครียดมากๆเนี่ยมักจะมีปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือที่เรียกกันอย่างเต็มๆว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติ หรือบางทีเครียดมากแล้วถึงขั้นหัวใจวายได้เลยก็มี โรคที่ 3 ครับ เครียดลงกระเพาะ อันนี้ผมเคยประสบมากับตัวเองเลย เคยเรียนดีนะ เคยสอบได้ที่ 1 พอสอบครั้งต่อไปปุ๊บไม่อยากแพ้ยังอยากได้ที่ 1 อยู่ ท้องเสียเลยพี่น้องครับ เข้าโรงพยาบาลต้องมาสอบตามหลังคนอื่นสรุปแล้ว ผลการเรียนออกมาไม่ดี เนี่ยเครียดลงกระเพาะมันทำให้ลำไส้แปรปรวนนะครับ โรคที่ 4 ครับ นอนไม่หลับ เฮ้ยไอ้ไม่หลับเนี่ยมันถ้าติดต่อกันนานนะฮะประมาณ 30 วันนี้ถือว่าเป็นโรคได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ถ้าเราเครียดแล้วทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยโอ้โหมันเสียสุขภาพตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ 5 ครับไมเกรน คือเวลาเราเครียดมากๆเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยนะฮะมันจะมีการขยายตัวแล้วก็หดตัวที่ผิดปกติ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ไมเกรนหรือการปวดหัวข้างเดียวได้ 6 ออฟฟิศซินโดรมหลายคนเรียกออฟฟิศซินโดรมนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือ frozen shoulder คือตรงเนี้ยมันแข็งไปหมดเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเครียดเนี่ยแนวโน้มก็คือเราจะอยู่นิ่งๆไม่ค่อยขยับตัวไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะครับมีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของท่าออกกำลังกายท่าโยคะที่ช่วยบรรเทาหรือป้องกันออฟฟิศซินโดรมไปดูได้นะครับต่อไปโรคที่ 7 อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันโรคอ้วน คือคนที่เครียดปุ๊บเนี่ยคอร์ติซอลมันจะหลั่งคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนเพื่อความอยู่รอดเนาะ แล้วพอมันหลั่งปุ๊บเนี่ยมันต้อง เข้าสู่โหมดเอาตัวรอดคือการกินเมื่อกินปุ๊บมันก็ทำให้เราอ้วนเนาะถ้าเรากินเยอะผิดปกติแล้วปกติอะเวลาเรา หิวเราก็กินเฉพาะในสิ่งที่ชอบกินในของที่อร่อยและกินในของที่มันอิ่มเร็วไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้พวกแป้งเนี่ยต้องมาเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยโรคอ้วนเนี่ยก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งสำหรับคนเครียดนะฮะและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเรียนเลยว่า คนเครียดเนี่ยนะฮะ การกินเนี่ยมันคือการบำบัดความเครียดนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณ สังเกตตัวเองว่าเครียดแล้วกินกินแล้วเนี่ยมันหายเครียดหรือมันสบายใจมากขึ้น นั่นแหละครับคุณเข้าสู่ลูปหรือวังวนของการทำให้คุณเป็นโรคอ้วนแล้ว ข้อต่อไปครับกรดไหลย้อนนี่คือโรคที่8นะฮะ คือคนเครียดเนี่ยมักจะทานไม่เป็นเวลาก็อย่างที่ผมบอกเนาะเวลาเราเครียดเรามันจะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งหรือฮอร์โมนบางอย่าง อย่างอื่นเนี่ยผิดปกติ ดังนั้นการทานอาหารมันก็เลยไม่เป็นเวลาด้วยบางคน ไปเครียดตอนดึกก็ลุกขึ้นมากินตอนดึกแล้วไม่นานก็ลงไปนอนอันนี้แหละครับอาหารที่ย่อยมันก็ไหลย้อนขึ้นมาตามทางเดินอาหารนะฮะลำบากลำบนนะ แล้วบางคนเนี่ย คือแบบ เป็นเรื่องของความเครียดแล้วต้องบำบัดเนาะก็คือจะทานอาหารรสจัดรสแซ่บๆหรือบางทีหวานจัดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็นำไปสู่ภาวะกรดไหลย้อนได้โดยง่ายเช่นกัน และโรคที่9โรคสุดท้ายที่ต้องระวัง โรคจิต คนเครียดเนาะ คิดมากคิดซ้ำๆวนอยู่แต่เรื่องเดิมๆบางทีมันปล่อยวางไม่ได้อย่างเงี้ย คนเหล่านี้ก็จะเป็นซึมเศร้า บางคนเครียดแบบอารมณ์กลัวเนาะกลัวเนี่ยคนเหล่านี้ก็อาจจะเป็นแพนิคได้ นะฮะหรือว่าถ้าแบบว่า เขาเรียกว่ารวมมิตรเนาะ super hit เนี่ยออกไบโพล่าเลยคือเหมือนกับซึมเศร้ากับแพนิคเนี่ยรวมกัน ความรุนแรงความน่ากลัวเนี่ย มันก็ นะผมไม่พูดแล้วกันว่าอะไร จะมีแนวโน้มทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นกับตนเองอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เอาไม่อยากให้เครียดนะนี่ก็อาจจะดูเครียดไปนิดนึงแต่ก็ไม่อยากให้คุณเครียดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองมีภาวะเครียดมีอารมณ์หรือมีอะไรที่มากระทบจิตใจแล้วทำให้ตัวเองเครียด หรือมี ธรรมชาติเป็นคนเครียดเป็นคนคิดมาก หาวิธีการบำบัดความเครียด ป้องกันไม่ให้ตัวเองเดินเข้าสู่9โรคที่คลิปนี้ได้บอกไปแล้วสวัสดีครับ